ขาตั้งกล้องและไม้เซลฟี่ อันนี้เป็นได้ทั้งขาตั้งกล้องและไม้เซลฟี่ มีเพื่อนถามมาว่าเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ยังไง วันนี้จะมาบอกวิธีเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์กับไม้เซลฟี่อันนี้ อันดับแรกเราก็เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์เราก่อน เปิดบลูทูธเสร็จแล้วเราก็เปิดตัวนี้ให้เป็นไฟกระพริบแบบนี้ พอเป็นไฟกระพริบแบบนี้เราก็มาเชื่อมต่อกัน การเชื่อมต่อจะรู้ได้ไงว่านี้คือตัวนี้คือจะต้องไปค้นหาแบบไหนเรามาดูชื่อตรงนี้ ชื่อ name VIP แล้วก็ไปค้นหาคำว่าชื่อ VIP แล้วก็กดเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็มาลองถ่ายกัน ก็ถ่ายรูปได้แล้ว แต่เครื่องบางรุ่นเราต้องไปตั้งค่าที่กล้องถ่ายรูป เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็เข้าไปที่วิธีการถ่าย เข้าไปที่กดปุ่มระดับเสียงเพื่อเราไปเปลี่ยนตรงนี้ ให้เป็นถ่ายภาพหรือบันทึกวิดีโอ เท่านี้เราก็จะใช้รีโมทถ่ายภาพอัตโนมัติได้แล้ว ใครสนใจก็จิ้มที่ตะกร้า TikTok Shop ได้เลย ลองไปทำกันดูนะคะ